Thailand!
เธอวันนี้ฉันก็ตื่นเต้นมากเลยเธอฉันมาสนามบินสุวรรณภูมิเธอเป็นครั้งแรกที่ฉันมาส่งแอนโทเนียเธอแล้วมาส่งนางงามแบบว่าไปแบบว่าประกวดเอามงกลับมาเป็นมงสามเธอจ๋าตื่นเต้นมากแล้ววันนี้พูดเลยเธอพูดไปฉันยังตื่นเต้นไปพากไปก็ตื่นเต้นไปเธอคนมาส่งเยอะมากเธอคือแบบว่าทุกคนมาให้กำลังใจแอนโทเนียกันเต็มไปหมดเลยเธอและนี่คือสามสาวแอนแอนแอนเธอก็มากันหมดเลยเธอดูสิว่าคนเยอะแค่ไหนเธอคิดดูกันแล้ว
ลูกสาวแม่ปกติไม่เคยเห็นมา นี่ครั้งแรกหรือเปล่าวะเตออับก็อยากจะบอกว่าให้แอนโทเนียเนี่ยเก็บภาพความประทับใจของคนไทย ที่แห่แหนกันมาส่งในวันนี้ และส่งพลังให้น้องไปจักรวาลอย่างเต็มภาคภูมิค่ะ
I feel it in my bones. You're gonna bring that third crown back, honey. We love you. มงสามมาแน่ค่ะ
And I love you. I will be waiting for you here when you bring home our third crown.
มงมามามงมงมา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  มามงมงมงสามมาแน่
ได้ไหมอย่างนี้นะ
เชื่อว่ามงสามมาแน่
หนึ่งสองสาม
All the best, Antonia. Third crown on the way. ผมเชื่อว่าพี่ทำได้แน่นอน All the best.
เธอและพี่ๆสื่อมวลชนก็มาสัมภาษณ์ฉันว่ามาครั้งแรกในการส่งน้องแบบว่าฉันก็แบบตื่นเต้นมากฉันก็บอกว่านี่มาอวยพรแล้วก็มาให้กำลังใจน้องนะคะ เธอคนเยอะมากเธอคิดดูสิว่าเยอะแค่ไหนเธอ และฉันก็บอกกับพี่ๆทุกคนว่าน้องทำได้ดีและน้องแบบว่าสามารถที่จะบอกว่า enjoy กับ moment ต่างๆ ได้จ้ะเธอจ๋าเธอ เพราะว่าน้องเขาเก่งมากในเรื่องความสามารถและก็ทุกอย่างพร้อมค่ะคุณขาบอกเลยนะคะ ว่ามงสามต้องมาชัวร์เธอมาแน่ๆ Good luck นะคะแอนโทเนีย I love you.
Thailand!